หนังเขาออกมาเตรียมรอย ปักโอ้โห ซับตีเต็มเม็ดเลยไม่ออกด้วย อันนี้ครับ ตีรับสองว่างั้น เออจริงๆด้วยอ่ะไม่รู้ว่า ตุ๊บเต็มเม็ดนะครับลูกนี้ ตีสองได้สามว่างั้นนะ ปัก ว้าว ดูว่าตบจะตี มา โดนครับ ดูลูกตีครับปก แค่ตายครับสกิดลูกนี้ เต็มเม็ดเลยลูกนี้ เยี่ยมแหกเยี่ยมแหก ออกลูกเดียวอ้าวได้ ไม่ได้ตีดูนี่คมจะตีครับลูกนี้ โอ้โดนจนได้แต้มหนึ่งอ่ะก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ผมจะ ให้ชมเปตอง รอบที่3นะครับวันนี้ เป็นการเจอกันชูบางใหญ่หนึ่งกับพฤกษาวาซาบินะครับเดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมด้วยกัน ก็ชมครับ รอบที่3ชูบางใหญ่เจอกับพฤกษาวาซาบิ อันนี้เป็นหัวแรกนะครับยังไม่ทราบว่าใครได้แต้มดูนะ ชุบ นายแขกเข้าหลุดนะ ดูต่อ นายแขกเข้ามาอีกลูกนึงชุบ แล้วสวย คมจะตีนะครับลุง ตีเพื่อเปลี่ยนนะครับคมลอยมา โอ้มันโดนข้างไง ลูกนี้เหมือนจะเข้าคมหรือตีครับ โอ้แต่คมตีผิดนะ ครับเข้ามา ชุบ อ๋อกระแพกได้ลูกเดียวเกียบท่วมด้วย มาดูต่อครับ ฟาราชนีขึ้นมาอุ้ยหลุดหมดเลยอะ นักแขก ต้องคุม <laughs> ความหวังหมู่บ้านนะนักแขกบอกจะแก่นขึ้นมาให้ ผมไม่รู้คู่นี้จะจบหรือเปล่าฝนกำลังมา ฮะมืดด้วย นักแขกมา อ้าวนึกว่าจะมาเคลียร์ ดูต่อครับ ปาราชนีขึ้นมาโอ้นี่ก็เข้าไปตองดีไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ถ้าบังจะเตะตอนนี้ บังเขาออกมาเตรียมลอย ป๊อกโอ้โห ดูนะแขกจะเข้าครับลุง จะเข้าดีขนาดไหน แจ็คลอยมา ชุบ แบะออกนิดนึง
นิดเดียว เข้าก็เปลี่ยนเลย
ลูกเหรียญน้อยฮะต้องเข้าคุม ชุบโอ้โหน้องเขาเข้าอยู่จึ๊กเลย
ข้ามมาคืบเดียวเองเดินมาคืบเดียว
ไม่ถึงคืบด้วย <laughs> นิดเดียวดรอปอยู่ดียังเลย
ตีก็รับสอง แม่
โอ้มันดับประเทศเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีลูกเขาสักลูก
ใช่ดิ
ตบ
เรื่องไม่มีลูกเขาเลย เล่นคนละสามลูกไม่ได้หรอก
นี่หลุดกว่าลูกแรก
ไม่ได้แข่งนะ เล่นสองลูกพอแล้ว
เหลือ3ลูกครับจะทำได้กี่แต้ม โอ้ยนี่มาสายเว้ย เพิ่งได้แต้มเดียวนะครับ <laughs> ที่แต้มเดียว เอาดูต่อครับคะแนนไล่มา1-2ครับพฤกษาวาซาบิ ป้าวิภาจะขึ้นมา ชอบสวยครับ พอรัชนีจะขึ้นมาครับ ชุบ ไม่ถึงนะขาดนิดนึง ดูครับขึ้นมา ชุบ โอ้ก็ยังหลุดอยู่ครับ ดูท็อปจะตีครับ ตีมาท็อปโอ้โหแจ่มตามลูกครับลูกนี้ งานเข้า โอ้นายแจกเข้าสวยเขาเปลี่ยน ดูบังเตครับลุงนี้ ไปมา ปุ๊บ ตกข้างครับไม่โดนนะ ตีซ้ำใหม่อีกลูกหนึ่งปุ๊บไม่โดนครับสองลูก จากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบซะแล้ว
นิดเดียวลูกแรก ไม่ตรง
อันนี้ผ่าจะเข้ามา ชุบ ไม่ถึงครับลูกนี้ไกลมากเลย นี่ผมเข้ามาอ้อมซ้ายมาโอ้สวยลูกนี้เข้าสวย สั่งได้คมเอาแชมป์ไปเลยถ้าทำได้อ่ะสั่งได้ ว้า <laughs> โต๊ะใหญ่หมดเลยอ่ะ นะครับ
คือตอนนั้นเล็กโยนใครไปเดินอยู่รอบ บอกว่านึกว่ามีใครมาเดิน เรียกนะเรียก
ตีมือตีอ่ะ
จะได้ไปจัดการ
นึกไม่ออก นึกไม่ออกละ
แบบจะหลาบอยู่ด้วยกันครับแต่
พานิพาเข้ามาเปลี่ยนครับตรง รัชนีเข้ามา ชุบ ถึงด้วย
โคตร
ลูกนี้สูสีครับก็จะวัด
โอ้เจ็ด
พี่ไม่หลอกคือตลับเม็ด
โอ้ตลอดเมตรแม่ดีมากเลย
ปาวิภาจะเข้ามา
เดี๋ยวถามเมื่อกี้แฟนน้าตุ่นก็อยู่
นนนท์
เออนนท์ก็ถามนนท์ว่าวันนั้นเราเล่นใครกันลุงอะไร
ที่เสียบระวังโอ้ยลูกนี้จะไปโดน
เหลืองเลยก็เกือบทางเหลืองแล้วกูอะ
โอ้ยเย็ดเด็ดเลย
โอ้ยเมื่อเช้า นั่นน่ะเจ้าน้องเขาทำลูก
เสร็จแต้มหนึ่งแล้ว
กูอะ
เฮ้ย
โอ้คมเข้าดี
ต๊อบเอ้ย
คมเข้าดีอ่ะ
ไม่เลี้ยงกูหรอก
ตีแรงครับตีแรง
ลุงไหน
ลุง อ๋อนั่งนานแล้วลุงในไม่เข้าสนาม
ก็เขามันเข้ามาเล่น
ตีถอยครับ
อ๋อ
นานนี่ยังพูดเนี่ย
เข้าเปลี่ยนเฉยเลย
นานหรือยัง ผมไม่อยู่14 วันรอบเมื่อกี้ผมไปเที่ยว ผมเลยไม่รู้เรื่อง โอ้โห นายแขกเข้ามาครับ หลุดนะ <laughs> ดูนายแขกจะเข้ามาลุงจะเปลี่ยนได้หรือไม่ ชุบ บิดออกหมดเลยครับ บังเหลือ2คมเหลือ1ฮะ ได้แล้ว1แต้ม เอา ตี2ได้3ว่างั้นนะ
ผิดแค่ลูกเดียวนะเมื่อกี้ที่ตีมาทั้งหมด
โอ้
ลูกเขาเอง
ตีลูกซ้ายนี่ครับ ตีรับ2ว่างั้น จริงๆด้วยอ่ะ เข้าแต้ม
น่าจะแซงอะไรนะ แขกแล้วก็ไม่เจ็บ โดนทุกใบ เราก็โดนผิดใบเดียว โดนไม่ไป
ผมเข้ามาแต้ม3ได้หรือไม่ ได้ครับ
3-4-3
ป้าวิภาจะขึ้นมาครับ 4-3 แล้วบังนำแล้ว มาเบานิดนึง ปารัชนีขึ้นมา สวยครับ ปาขึ้นมา ลูกนี้ห่าง ดูคมจะเข้ามาตัด ช่วยได้ขนาดไหนดูนะครับ โอ้เปลี่ยนด้วยคมเข้าดีพี่ต๊อบจะตี ดูลูกตีครับปก แค่ตายครับสะกิด บังก็จะสวนเหมือนกันเนี่ย บังโอ้ยตีคนละด้านเลยบังเลย
มาแล้วจ้า ให้ใครจ้า
หนูจ้ะ
ให้หนูนะ
หนู
แก้วที่เท่าไหร่แล้ว
สวัสดีพี่
แก้วที่เท่าไหร่แล้ว เห็นสั่งแต่เช้า
หนูเมาแล้วหนูต้องพักผ่อน
เบียร์ไม่อยู่ไหม
พักเบรกก่อน
คมจะเข้านะ ครับ ลูกนี้หลุดนะบังก็ช่วยเข้าคมละ ฟังมาโอ้ผ่าต้นโพมาเลย <laughs> มาดูครับเหลือลูกเป็นคลิ่งครับตอนนี้ ที่สอง แจกเข้ามาแต้ม3ดูแต้ม4ได้ดึงหมดเลย ได้4แล้วเหรอ จะเข้าเอาแต้มที่5ครับตอนนี้ เฮ้ยลูกนั้นออก ได้4ลูก5วัดใหม่ฮะถอยออกเยอะเลย
ไม่ได้แล้วลูกไก่
5เพราะว่า เมื่อสักครู่มาชนนะ ได้4แต้มนะ ดูต่อครับ รจนีขึ้นมาครวบวิ่งถึงด้วยสวยด้วย
อ้าวเฮียละ
เดี๋ยวครับโลกนี้ป้า ที่พาเขาเปลี่ยน ซับตีเต็มเม็ดเลยไม่ออกด้วย ดูป้าวิภาจะขึ้นมาใหม่ครับ
โดน
ถึงด้วยวาย สวยมาก
แล้วได้แต้มดิ
ขนาดดับตาโยนนี่ยังได้แต้มเหรอ
หลับตาสิที่รัก
รจนีขึ้นมาครับ โอ้ยออกเลยครับลูกนี้ แขกจะเข้าครับลูกนี้
โอ้ยหายวะขี้เกลือเลยแหละ
ชุบ ไม่เปลี่ยน ลูกนี้เหมือนจะตีนะครับ โอ้ยตีสวยมากตรงแล้วตก เลยหัวมานิดนึง แขกมาตุ๊บ ดูนิคมอย่าเข้ามาครบ 2มาชิ่งตัวเองเข้า 2เราบังจะเข้าแต้ม3ได้หรือไม่ ไม่ได้ครับ จบ ไม่ได้ครับได้2แต้ม พัด จะขึ้นมา โอ้เข้าดีมากเลยลูกนี้ เข้าสวยครับ พิรจนีขึ้นมา โอ้ลูกนี้มาแต่หลุดครับ ขึ้นลูก2ได้หรือไม่ ชู้ลูกนี้ตกไกลครับ แจกขึ้นมา สวยด้วยฮะ ตีได้ลูกนี้ ตีเดินไปเข้าวงแล้วครับ ดูว่า ตุ๊บเต็มเม็ดนะครับลูกนี้ รัชนีขึ้นมา โอ้ วิ่งเลาะออกมาเลย คมก็หลุดครับ คมเข้ามาอีกลูกนึง โอ้เปลี่ยนด้วยครับลูกนี้เปลี่ยน ดูว่าตบจะตี มา โดนครับ ดูบังจะเข้าครับ ป๊อบ โอ้ขึ้นมาเปลี่ยนเฉยเลย แขกเตียบ เป็นยังไงอ่ะอ้าวบังเหลือลูกหนึ่งนี่ บังทำไง เข้าครับบังเข้ามา อ้าวใครได้แต้มใหม่รู้ รัชนีขึ้นมา คะแนนนำ8-6ครับตอนนี้
ขอแล้วแม่จุดไม่ได้
โอ้ลูกนี้เข้าสวยครับ ลูกนี้รัชนีเข้ามาโอ้ยออกเด้นี่ มันเลี่ยงมาแรงอ่ะแขกจะเข้ามาคมขนาดไหน ดูนะครับ รู้ลูกนี้มาสวยเอ้า ออกเหมือนกันนะแขก ดูนะแขกมาอีกลูกนึง ลูกนี้ก็ยังหลุดนะ ดูตับจะคมครับ เปลี่ยนดีครับแบบนี้ ดูบังจะตีลูกนี้ เต็มเม็ดเลยลูกนี้ ชุบ โอ้ย เอ้าดูบังจะแหกครับ เตรียมแหกเตรียมแหก ออกลูกเดียวอ้าวได้ ไม่ได้ตีจอดนะครับมันกระเด็นเข้า <laughs>
พี่เบิ้มเอาของก้อย อะไรแล้วเรื่องอะไรเดี๋ยว
มี วักเสียก็เสียไปสั่งตีเลยครับลูกนี้ ดูนิคมอย่าตีครับลูกนี้ โอ้โดนจนได้แต้มหนึ่งอ่ะ ปานิพาจะขึ้นมา ถ้านิคมไม่หยิบก็8 เท่าเมื่อกี้ ปานิพามา ชุบ มาดูปารัชนีเข้า ปุ๊บลูกนี้เปลี่ยนนะเนี่ยไหลมาแบบนี้สวยด้วย บางตา YouTube ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ Facebook ไม่ค่อยลงครับ <laughs> ลง YouTube ครับ ปั้ง โดนเต็มเม็ดเลย
พาท่องเที่ยวทั่วไทย
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
แมน
น่าจะมีชื่อนำหน้า
แล้วก็ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวดิ
ก็ต้องมีประสิทธิ์
โอ้ยไม่มี อย่าไปใส่มันยาก
ประสิทธิ์พาเที่ยวทั่วไทย
เมื่อกี้3คู่ที่พี่อาทิตย์แข่ง 12,000 เนี่ยยอดคนดู ที่ไลฟ์สดอ่ะ อุ้ยเปลี่ยนอีกแล้ว คมหมดแล้วด้วย แบตเตอรี่หมดไม่ได้ไลฟ์เนี่ย พี่นกอยู่ทีมไหนนี่ได้มานั่งอยู่เนี่ย ฮะพี่นก โอ้ป้าวิภาเขาดีด้วยครับลุง ตอบจะเตะ อุ้ยตีตรงมากเลยลูกนี้สวยมาก
เดี๋ยวลูกไปตอง
คมเหลือ2นะครับตอนนี้ นายแขกเหลือ2ท็อปเหลือ1 โอ้อันนี้ก็มาสวยแต่ไม่ถึงนิดเดียว คมจะเข้ามาใหม่ครับ คมเข้ามา โอ้เก็บเคลียร์จันได้ด้วยนะครับจะตีลูก อะไรมาปุ๊บอุ้ยเต็มเม็ดเลย ตีสวยมากตีเฉียบ น่าแจกเข้าอีก2ลูกนี้เกมนะครับเนี่ยใช่บอ9 10 11นะครับถ้าน่าแจกเข้าได้หมดเกมครับ
ผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยไปเลือกมาเลย
ตอบอ้าว2ใจเย็น
แล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
ถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้ง เขาได้อีกลูกเดียวเกม แบบนี้เกมแน่ๆแบบนี้ที่หนึ่งเป็นว่าทีมชูบางใหญ่ทีมหนึ่งชนะไปก่อนนะครับ ไปตัดบนนะจะเจอกับนครรังสิตก่อน